ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 4 มกราคม 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ วันนี้ นะคะ คุณจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ มีเกณฑ์ได้โยกย้ายนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ใครที่คิดจะย้ายงานนะคะ มีโอกาสได้ย้ายงาน ใครคิดจะโยกย้ายบ้านหรือที่อยู่อาศัย มีโอกาสได้โยกย้ายบ้านนะคะ ช่วงนี้นะคะ ในใจคุณนะคะ อยากจะไปไหว้พระทำบุญนะคะถ้าว่าอยากจะไปไหว้พระทำบุญนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณจะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสได้รับตำแหน่งใหม่นะคะ การงานค่อนข้างโดดเด่น คนคิดจะรองานก็มีโอกาสได้งานนะคะ สิ่งที่ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพ ระวังจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบหัวใจนะคะ หัวใจมีปัญหานะคะ การเต้นหัวใจมีปัญหานะคะ ช่วงนี้ระวังปวดท้องนะคะ ปวดท้องนะคะ ช่วงนี้นะคะ แต่จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ คุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ มีปัญหาเรื่องเงินสามารถผ่านไปได้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คืออายุของคุณพ่อนะคะ อายุของคุณพ่อแล้วก็เลขท้ายบัตรประชาชนให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือสีแดงนะคะ สีแดง สีเขียว แล้วก็สีเทาให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะ 6193 นะคะ 6193 ให้โชคนะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ